เอบีใส่ชุดดำขึ้นคอนเสิร์ตไว้อาลัยน้องแอน ประถมบันเทิงศิลป์ กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์ มักม่วน ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง บ่ว่าในยูทูบและอยู่ในเฟซบุ๊ก มื้อนี้วันที่ 3 กันยายน 2566 กับบรรยากาศฟ้าแจ่มๆ ตอนเช้าในภาคอีสาน มื้อวานมีฝนตกมาเล็กน้อย เข้าสู่ห้วงฤดูเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา บ่ว่าเดินทางไปไสมาไสก็มีแต่ความเขียวชอุ่มของพืชพันธุ์ธัญญาหาร แอนอรดี บอยศิริชัย เมื่อคืนนี้ไปทัวร์คอนเสิร์ต มินิคอนเสิร์ตของอรดีแบนด์ ซึ่งมีบอยศิริชัย แอนอรดี และทีมแดนเซอร์ การไปทัวร์จังหวัดสุรินทร์เทื่อนี้ ทางวงอรดีแบนด์ใส่ชุดดำเต็มวงเลยพี่น้อง เริ่มแสดงตั้งแต่ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม แฟนๆ FC อาจสิแปลกใจเป็นหยังต้องใส่ชุดดำ เป็นการไว้อาลัยแก่น้องแอน ซึ่งเป็นศิลปินของหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา จากการเดินทางสิไปทัวร์คอนเสิร์ตกับพี่สาวที่จังหวัดนครราชสีมา ก็มาเกิดอุบัติเหตุก่อน โดยงานฌาปนกิจของน้องแอนก็สิเกิดขึ้นมื้อนี้ล่ะพี่น้อง วันที่ 3 กันยายน 2566 ที่วัดหลวงปู่เจียม จังหวัดสุรินทร์ ผู้ใดเป็นญาติมิตรหรือเป็น FC ของน้องแอนก็ไปร่วมไว้อาลัยกันได้ การเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตของศิลปินบ่แม่นว่าเพิ่งเกิดเป็นครั้งแรกเด้พี่น้อง มันมีมาตั้งแต่อดีต ตั้งแต่ฮันนี่ศรีอีสาน ซึ่งเดินทางกลับจากการแสดงเสียชีวิตอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ จนมีศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน เป็นที่เคารพของศิลปิน ถ้าเดินทางไปทางจังหวัดศรีสะเกษก็มักสิไปสักการะกราบไหว้บูชา และเมื่อต้นปีที่ผ่านมา การสูญเสียเกิดขึ้นกับวงคำผุนร่วมมิตร ที่นิวมุกดาประสบอุบัติเหตุ ขณะเดินทางกลับจากการทัวร์คอนเสิร์ต ก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไป เทื่อนี้ก็เป็นเทื่อที่สองของปีนี้ที่ศิลปินน้องแอนประถมบันเทิงศิลป์มาประสบอุบัติเหตุและเสียชีวิต จนสิมีการฌาปนกิจกันในมื้อนี้ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องแอนในโอกาสนี้นำนะครับ ไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ